โอ้ ขักไว้ ขักวะเสือสู้สีโคมี่เนาะ โอ้ เฮ็ดตะกี้กับแม่เด้อนี่
ฮะ
ปลาต้อง
ก็ปลาไปเพียปลาคึก
ปลาเครื่องแล้วก็ปลาปลาแล้วก็ปลาเปีย โอ้แบบเป็นๆเลยเนาะ ในปลาเดียวแล้วมึงเนี่ยในคู่หนึ่งปลากดก็มีอีก
เออ เออปรากฏ
ปิ้งปลาก้อยปลาต้มปลา
อืม เข้านี่เจ้า วางนะ
มีแต่ปลา โอ้ สมบูรณ์แบบหลายมื้อนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ซีสุขุทุกคน วันนี้เดินทางมา ทางใต้เนาะพี่น้องเดินทางมาประมาณ100 กว่าหลักนี่แหละมากินปลาอยู่
รับตา
บ้านเนี่ยวะอยู่บ้านดอนไส้วะอาจารย์ ข้ามไป
ดอนไส้บ้านตูม
ข้ามห้ามที่ข้ามคลองไปพุ่นเนาะพี่น้อง
แม่น
ข้ามคลองไปทางนั้น
แต่ว่าดอนไส้มันก็มีหลายบ้านไหน
เมืองเนี่ยวะเมืองสุขุมะวะ
เมืองสุขุมา
เมืองสุขุมะพี่น้องแขวงจำปาสักเนาะไปเบิ่งผู้ชมกัน
เสือโคมหมา
ไปกินปลา
ผ่านแล้วสิหิว
โอ้อันไหนกัน ตอนมาส่งนุ่งเหืองตอนมาขอเมียเราอยู่ดอนขะเมาก็จอดโดดอยู่วัดเนี่ยนี่แหละข้ามไป แน่นี่แหละ โอ้
เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อกินปลาเด้อไว้เด้อ
มากัน3-4 คนเนาะพี่น้องมาเพื่อน
อุ้ยผู้ใด โอ้ยโอ้ยยากนะได้มาเดียวก็ได้กิน
ปลาต้อง
ได้บาทเดียวก็ได้กินบ่โง่ไรก่อน
ไล่บาทเดียววันนี้จะไล่บาทเดียวเนี่ย
นี่โต๊ะมองมาเบิดสำนาโต๊ะมองเดีย้วมันเปล่า
โอ
สิเมื่อลงผมก็สิว่า
ว่า เป็นตะม่วนแน่ๆเนี่ยเนาะ
พระตาใช่ไหม
ในปลาเดียวแล้วมึงเนี่ยในคู่หนึ่งปลากดก็มีอีก
เออ เออปรากฏ เท่าไหร่อยู่ขั้นว่า
เป็นตะ
จำ
คัก
ม่วนนะ
ว่ากิน
ได้ขนมบาทเดียวเนาะ
ไปเขาก็ไปได้บาทเด้อ
เออได้เฮาก็ได้ก่อน
ไหนเนาะนี่แหละมอสิเพศนี่ฮะคือว่านี่ ไฟฟ้าซื่อ
เขาขามาเหรอ
ไป
เชื่อมันพากูอยู่ท่าแตก
ลงเหือก่อนพี่น้องเลย
แน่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 
ว่าอยู่
เดี๋ยว
อี โอ้นั่งหัวพี่เอา
โอ้ ซับดีบ่หน่อย
โอ้
บ่นี่ได้ใหญ่ จะเว้นเพื่อนแล้วก็ลวงโอ้ยขอยอยู่เวียงเฮงนดนิดน้อยหนึ่ง ไปบ่เฮ็ดแคบตัวไหน
เป็นรอนเนาะพี่น้องแท้นี่รอนหลายเนาะเป็นรอน
ดอนหนึ่งอยู่ใต้บ้านผู้ใด
เป็นบ้านเป็นบ้านไปเนาะ
ดอนไส้เออ มีบ้านตุ้มบ้านตุ้มใหญ่บ้านตุ้มน้อย
โอ้โห
บ้านกอก
หอด เราก็หอดแล้ว
บ้านบักมี่ บ้านหัวดอน
หอดได้เดี๋ยวพอตัด พอตัด
ฮะ
หอดได้
โอ้น้ำก็มาพอกแต่ว่า
ขามกระขามบอง
พร้อมแล้วแล้วก็นี่
ดอนไส้ดอนไส้
เคยแต่ขามน้ำซิ
รถไฟที่เรารถไฟแล้ว
พอขามน้ำคลองเนี่ยมันกว้างแล้วพี่น้องแล้วก็น้ำมันพอกเนาะแต่ก็ไหลแห้งอีก
มาสามแองมาสามแอง
น้ำมันไหลลงไปพุ่นแต่ว่าเนาะ โอ้ มันลมมันพอก นะครับโอ้ย เหลือพี่น้อง โคตรใจเนาะ ครั้งแรกนะพี่น้องที่มาแต่วันนี้เนาะ อู้ อู้ อู้
มาบ้านบ้าน
โอ้
ว่า
แต่แม่นคนผู้เฒ่าแบบบ่เคยเนาะลงนี่เนาะแบบ อยากมาหันขี่ได้เหือด
เอาเป็นเพื่อนหน่อย
เออ อู้ว่าแห้งเว้ย อู้
นับก็ผีเลย นับถือกล่องเลย
กล่องนี้ยังเรากล่องโคตรหนัก
โอ้สู้เป็นสู้เว้ย
กล่องมันหนักได้
พอแห้งอีกดีพี่น้องโอ้มันโหดผู้ โอ้ โอ้ คักเว้ย คักวะ เสือสู้สีกูมีเนาะ
เออ เยี่ยมซาดะ
เก็บสาน้ำมัน
ครับเพื่อไปครับครับครับตัว
ไก่ดีเนาะเป็นรักกูทั้งเนาะ
เราก็ได้ตามมาได้
โอ้ มันพวกผู้หญิงเพิ่นสิมาน้ำเนาะ
มันล่มซื่อๆเลย
ยาก
โอ้มันเป็นส่งข้าวสารมา โอ้ย
ย่อ
บอกใจเยอะ
เปียกหมดพี่น้องก็
ที่หาได้ หา ไอ้ต้นมัน ไอ้ต้นมัน
บ่ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โย่เปียกหมดแต่กู โย่ คักเว้ย เด้อ กว้างดีเว้ย
พ่อกัน พ่อไป ทำอะไรไปรถบ้านที่พ่อที่พ่อ พ่อจะไป
โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ววันนี้
โอ้เสียวเสียว
เสียวเนาะ
เอา
แถวกลางว่างนั้นพ่องแห้งดี มันล่มพี่น้องเลย โอ้เป็นหาดได้นี่เนาะ ยืนเทิงไง เป็นหาด โอ้เขาใบปลาเขาได้พ่อเขาใบปลาเขาเนาะ
ว่าเฮาสิกิน
ฮะ โอ้ยจำเลยเนาะ โอ้
ว้ายพาลงแล้วไปเดินเลย
ฮะ
เอาคุณนะเอาเขาคุณนะ
เอาใส่
หัวเอาเขาคุณแล้วเดือดมือบนเดิน
มันบ่เลิกบ่เล็กนะโอ้ย
เดินไปเบิ่งกัน
ปลาบ่จังเนาะ โอ้ เฮ็ดตะกี้ก็แม่นเด้อนี่ ปลาต้อง
ก็ปลาปลาเหี้ย ปลาเค
ปลาเครื่องแล้วก็ปลาปลาแล้วก็ปลาเปีย โอ้แบบเป็นๆเลยเนาะ เอาขายด้วยอะไรอยู่พี่
ดูดิ
เนาะ
จะมาถามกันก็ได้
มาบดปลาสดๆเลยนั่น
โอ้ย
อ๋อ
น้อย
อยากไปไล่แบบไล่มองแล้วก็ถือกันนะถือแบบนี้เนาะ คือจะคัก
แต่สุขายาวมาแต่สุขายาวมา
แต่พยายามแต่ก็พยายามนะเขา
เออ เนาะ
โอ้ป่ายังไงขาว
ปลาปากตัวน่ะ
ป่ายังไง
โอ้ยโซ่ครับขนาดนั้น
ของไปมันของเฮาบ่ เนี่ยเขาเอาขึ้นเลยที่
อ่ะ
เอาขึ้นได้บ่เอาปลาปากบ่ซอยจะมากินตัวไหน
เอา ไป <laughs> ไปหามาใช่ว่าอยู่นี่ก็บอกของเขา ที่เฮาสิกินน่ะบ่
เอาขึ้นมาดิ
เอาสิ เอาอยู่เทิงตัวหนึ่งเนี่ย
เอออยู่เทิงพุ่นนะไปอยู่
บ่
เอาอีก
เทิงพุ่น
เอาไปช่วย ตั้งหากเก็บกล้วยตั้งหาก
เอาปลาปลาก็
ตัวโถยไปหัว
เออปลาก็ปลาก็โอ้ย ปลาก็
โอ้ย เอาเจ้าเขาไปจุ่มกูไป ลวกไว้หนึ่งวะ
โอ้ตามโต
ตัวได้ก็ได้นะ
มันขาย
ถึกมองเนาะ ปลาดับ
จุ่ม
เมื่อนั้นพอนั้นยิ่งเขากินกันอยู่แล้วเนาะ
ไปบาทนี่ โอ้ตัว ก็มีงัวเฉยเนาะ มีงัวเฉย
หิวขึ้นมาหิวขึ้นมาป้า
มันปักมือวะ
ปักมือเพิ่น โอ้จอดเหืออะไรกันเลยป้าแล้วเนาะ
อืม
เจ้าสมมานเถอะเจ้า บ่
มาหูบอนแท้
เมื่อตอนอยู่เหือมันเจอหน้าพ่อมันใจเอื้อเอื้ออยู่เลย
โอ้ต้องเฮ็ดของนำ นี่ของแท้ โอ้ไปได้บ้านเนาะสั่นนี่สิบ่สั่นบ่ ตัวใหญ่ ประมาณโลปลาย
บาทที่ปลายก็ได้นะมันตัด
10ปลายหัว ว้าด
เอ้าแจกได้กับคนกินโอ้ มวนแล้วเพิ่นจะกองบาท7บาท8บ่
เออบาทเจ็ดบาทแปดนี่
ปลา7ปลา8ตัว มันไล่เทว่าปลาแถวนี้เขาไล่แถวนี้นี่บ่ไล่อยู่นี่นี่บ่
นี่แหละเห็นบ่
เออ
ป้านี่เขาจะไปร้องบ่ป่าเขาบ่ได้
หอดเลยเนาะ เพื่อนก็อยู่แคมป์ท่าเลยเนาะ
ก็ปีหอมๆไอ้ป้าปาก
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
มาน
มาดีแม่
จอดเหือปั๊บก็ได้ปั๊บ
นี่พี่น้องปลาสุ่มเสียดกินเนาะ
ตามกินปลาใหญ่บัดเดียว
เสียดกินตอนนี้แหละ
ตามปลาใหญ่ก็ตามปลาใหญ่
เพิ่นสิซอยสิก้อยบ่ได้ว่าจังไดล่ะเป็นๆใหม่ๆสดเลยเนาะพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ2โล ปลาอีตู กำ
โอ้ปวดหัวเข่าเว้ยยังสิมาเดียวกัน
นี่ เหือนเพิ่นแคมเซ่เลย ไปแคมคลอง ตรงที่แนว ดอกเนาะใส่ปลาใหญ่กันนี่ ปลาต่อ
ตามแท้นี่
ครับเขาเองบ่นี่
เนาะ บ่เนี่ย
สื่อใช่สื่อฟังมันบ่ โอ้สื่อทานเด้อแล้วดอนเด้อ
ฮะ
ทานคากินี้
โอ้
โอ้เดินทางเลย
เจียวเหือจะได้ โอ้ตาคักเนาะ
บ่คันไปอยู่พังนั่นมา
โอ้ บ้านเฮาส่วนหลายไม่เอาก็เกล็ดออกก่อนเนาะ นี่ เราปาดเลย ไปจุ่มน้ำเอาบ่บัดนี้ จุ่มน้ำร้อนเนาะ
มาถ่ายรูปคือตัวน้อยๆเว้ยมาอยู่ในกระซ่างคือตัวใหญ่
เขากล้องมันอยากหน่อย
หาของมาได้ใส่แต่มันจะสิจากเงาะจากไหนเนาะ
มันละเอียดเนาะ แดงนาย ปรากฏนี่มันถึงยังปรากฏเนี่ย
ปรากฏถือหม้อ
ถึงหม้อ
หม้อหน่อยหม้อสามสาม
โอ้เฮาใส่ตามพังนี่บ่
ก็จะไหลลงไปคือกัน
ปรากฏมันก็ขึ้นมาเถอะเฉยเนาะ
แห้งยาวมันเด้อนี่ฝนตกแล้วมาเอง
เออ
มื้อนั้นเพชรได้ล่ะเป็นเท่าไหร่คุณเดี๋ยวว่าได้ก่อน
เอาตุ่มปรากฏอยู่บ้านก็มาใส่มันสิบ่ไหลหลายบ่วะ
ฮะ
ตุ่มปรากฏเคยใส่อยู่บ่
หมอ
บ่เคยเนาะ
ได้
มีตุ่มปรากฏบ่
มีมันมีเฉพาะของมัน
มีตุ่มปรากฏเอาหมูแดงใส่เหยื่อฮะ
โอ้
หมูแดงสมเฮา
โอ้ยข้าบ่าวสั่น
หลังนึงใส่เป็นถ้วยแล้วมันจะเสร็จหน่อย
เออ
โอ้บ้านสั่นบ่ โอ้บ่เคยใส่ถุงใส่
มีแต่แถวน้ำ
เอาเบียร์ใส่บ่ โอ้ โตสี
ไปนาเขื่อน
ดิบเนาะตัวนี้เนาะ
ตอนข่อยอยู่เวียงไปนาเขื่อนมีแต่ตุ่มปรากฏแล้วก็ใส่
เออตุ่มปรากฏอยู่บ้านก่อนมีตุ่มปรากฏ
จะเอาจะมาแค่นอกจากนี้เนาะ
บาซาบิกินกับบาซาบิ บาซาบิ
ว่าสันบ่หวา
ลองเบิ่ง
รุ่นนี้ข้อยก็ว่ามันสมควรอยู่ได้นี่ สีจังสีนี่ก็สมควรอยู่แต่ว่า ตัวกันเอาออกข้างหลังเลยอยู่
ออกข้างหลังก่อน
เด้อ เดี๋ยว
โตตันกินได้ ออกข้างหลังก่อน
ไล่มองมาใหม่มา มีแต่ป่าเลยเนาะ
มีแต่ปลา
ใช่ มองหน่อยเนาะ
ฮะ ฮะ
โอ้โหไปไหนเบ้ย กินเหล้าด้วยกาเอ้ย
นี่เราเฮ็ด ก้อยเนาะซุมนี้
ตายเลย
เปิดป้ายแห้งสิตายเนาะ โอ้ก็กินเหล้าแห้งหายแล้ว
ปลาปลากับปลานะปนกัน โอ้เนื้อมันเด้งดีเนาะ เนื้อมันแข็งดีนะพี่น้องปลามันสด ซุมนี้ก็ปิ้ง มีแต่ปลาเนาะ ต้องซื้อมาบ้านปลาอีก ปิ้งปลาก้อยปลาต้มปลา
เข้านี่เจ้า วางนะ
มีแต่ปลา โอ้สมบูรณ์แบบหลายมื้อนี้
ทำสิกินเนาะ
สวดยอดสวดยอด
เอาแล้วนะ ละแต่ไปเอาพวกคนนั้นคนตามไปแก้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วส้ม แจ่ววาซาบิเนาะ
ซอยจุซอยจุซอยจุปลาน้ำของก็สด
วันนี้ถือว่าสมบูรณ์เนาะ กินปลาสด
เบียร์เนี่ยอยู่เบียร์น้ำ
เบียร์อยู่อะไร ทั้งปิ้งปลา ปิ้งปลาต้มปลา ก้อยปลาอีกเนาะ โอ้เมนูนี่มีแต่ปลามาบ้านนี่
เดินคลองใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อ มามื้อนี้เดินคลองใหญ่
บ้านเฮาบ่ได้มีนะปลาใหญ่ซั่น
ขนาดปลาปีกนั่นนี่นะ
เออปลาปิ้งซื่อ
ปลาปีก ยีรอดใจ
เอออยู่ร้อนใส่
มามามา
เดี๋ยว จังหน่อยสิลงไปยามมองเนาะ เดี๋ยวไล่ไว้เดี๋ยวจะไปเบิ่งกับเรา
จะเป็นผู้ชายก็
แล้วไล่มาแต่พูนพี่น้องนี่พอมองเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกับเราเนาะ
ปลายนะแต่ไรไม่รักปลายเนาะ
เออ
มองรักปลายแต่ไรรู้เนาะเข้ามาอยู่
วาง
สองหลักรักปลาสอง
สองคนน่ะ
ปลาตัว
สองหลัก
ประมาณสองหลักไรอยู่
เขาจะมาสองชั่วโมงขนาดหมดไรปานใดนี่น้ำหมามันก็ชั่วโมงไป ก็ตั้งใส่เลย
โอ้ย
นี่นะไพ่นี่ไพ่เอาตัวนี้ก่อนเลย
โอ้ยไปใส่อ้ายเอาอีกคนที่โอ้ย
เอาสักกองเลย
แม่งเราเขาบ่ ไปแต่ตัวเขา
เออ
ว่าที่เพราะว่า มัน ฝุ่นเขาก็น้อยผู้ชาติที่แล้วเป็นธรรมดาเพราะว่า
มันน้อยก็บ่อื่นโตๆไป
ปลูกมันเนี่ยที่ผู้เดียวนี่
งั้นตุ้มน้อยก็ขึ้นกับตุ้มใหญ่กันบ่นี่
บ่คนละบาท
บ่แล้วว่าขึ้นเป็น
เอารับผิดชอบสองบาทไป เอาขอบใจ
คักๆพี่น้อง
บ่
มากินปลามื้อนี้ ปลากดก็ได้กิน ปลาหลายอย่างเนาะได้กินเนาะ บ่ได้กินแต่ปลาเดียวเด้
ปลาเพีย
ปลากดปลาเคิ่งก็ได้กิน
ปลาปลาจู
เออ สมชื่อว่าบ่อนไว้นี่
มาเถอะปลาปลาเนี่ย